คลิปนี้นะคะ ครูพิกุลจะปลดล็อกให้สำหรับใครที่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล คุณรู้ใช่ไหมคะ ว่าความสุขจะเป็นตัวดึงดูด ความสำเร็จ ความปรารถนา ความต้องการ ให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่หลายคนพลาดนะคะ พลาดอะไร รู้ว่าความสุขนี่แหละ เป็นตัวที่จะดึงดูด แต่คนส่วนมาก ไม่มีความสุข เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าต้นเหตุหลักหรือต้นเหตุสำคัญที่สุด คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตตามความคิดและคำพูดของคนอื่น อาจจะตั้งใจหรืออาจจะเผลออาจจะพลาดพลั้งได้ ครูวิกุลอยากบอกว่าการปลดล็อกให้ตัวเองนะคะ ไม่ต้องใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น ฟังเสียงหัวใจและเสียงภายในนะคะ ช่วยตัวเองให้ฟังนะคะ เสียงภายในและมีชีวิตในแบบที่เราต้องการ คุณจะมีความสุขแบบมหัศจรรย์นะคะ เทคนิคเคล็ดลับความลับนะคะ บอกไปเลยค่ะ ขอบคุณที่หวังดี